สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องนะคะพี่น้องเมื่อวานนี้ใครได้ไป ร่วมชุมนุมกันบ้างหรือเปล่าคะที่ห้าแยกลาดพร้าวที่ตรงหน้าเรือนจำพิเศษนะคะแล้วก็อ๋อไม่ใช่ดิที่ตรงหน้าศาลอาญานะคะศาลอาญา นะคะแล้วก็อีกหลายจุดนะคะแต่เมื่อวานนี้แดกแกงกันเป็นเป็นแถวเลยนะคะแกงเทโพ เมื่อวานนี้นะคะ ที่จะไปลาบสิบเอ็ดแกงเทโพวางเอาไว้เต็มไปหมดเลยทั้งตู้คอนเทนเนอร์ทั้งทั้งทั้งเอ่อคอฟอนะคะเพียบภาพ แล้วก็เมื่อวานมีการจับโตโต้นะคะ จับโดยที่ไม่มีเหตุผลสิบสี่คนนะคะที่โดนกาดค่ะกาดวีโวโดนจับไปสิบสี่คนแล้วโดนปล่อยตัวออกมา เป็นการสร้างสถานการณ์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อที่จะให้ผู้ชุมนุมใช้ความรุนแรง นี่นี่ดูรู้เลยอ่ะเพราะว่า ก็ได้ผลจริงๆนิดหน่อยก็ได้ผลจริงๆเพราะว่าคนที่เดือดดาลคนที่ คนที่รู้สึกว่าไร้ความชอบธรรมนะคะก็แสดงออกโดยการเข้าไป ทุบตีนะทุบรถแล้วก็เขวี้ยงของใส่รถตำรวจตอนที่คุมตัวผู้ต้องหาออกไปนะคะตอนนี้เมื่อคืนนี้ก็มีการนะคะไป ไปก็เรียกว่าไปชุมนุมกันหน้าโรงพักพหลนะคะ และเป็นยังไง จริงๆแล้วเรื่องไม่เป็นเรื่องเลยเราบอกกี่ครั้งแล้วผู้ชุมนุมอ่ะมันไปแล้วมันก็กลับมันไม่ได้อยู่ยาวเหมือนที่เฮียเทือก แล้วจะเข้าไปกันทำไมนักหนาคอฝอจ้างมาเท่าไหร่ นะหน่วยปราบจลาจลจ้างมาเท่าไหร่ไปเอามาทั้งหมดยี่สิบสามกองร้อย ใช้เงินเท่าไหร่ การชุมนุมของนะคะของพวกเราเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ย มันไม่ได้ว่ามันจะยืดเยื้อ การที่คุณยอมสักนิดสักหน่อยเพื่อที่จะให้เขาเรียกว่าซื้อเขาเรียกว่าซื้อใจรัฐบาลเนี่ยไม่ได้เลยไม่ยอมสักเรื่องหนึ่งเอาผิดโอ้เอาผิดผู้ต้องผู้ต้องหาเป็นผู้ต้องหาไปหมด ทุกคนในประเทศที่ออกไปเรียกร้องเราก็รู้ว่าผิดพรกการชุมนุมผิดพรบโรคติดต่อนะคะแต่โดยสถานการณ์แบบนี้แล้วควรจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของนะของทางรัฐบาลได้แล้วปรับเปลี่ยนได้ปรับเปลี่ยนเหอะเพราะว่าใช้แต่รูปแบบเดิมๆไง ไม่มีการผ่อนปรนไม่มีการผ่อนสั้นผ่อนยาวแล้วทำให้นะผู้ประท้วงบางคนก็ได้รู้แล้วว่า นะคะตัวเองโดนยัดข้อหาโดยไม่ชอบธรรม นะคะ เมื่อวานนี้วีโวโดนไปสิบสี่คนแล้วก็โดนปล่อยตัวลงมากลางทางนะคะแล้วก็ได้เรียกร้องเข้าไปที่โรงพักพหลตอนนี้เมื่อคืนก็ไม่ได้ติดตามข่าวนะมาถึงตอนเช้า นะคะแล้วก็หลายๆจุดนะคะตอนนี้ ก็มีคอฝอเข้าไปเต็มพิกัดเลยโอ้โหมึงน่ะ ถ้าเผื่ออย่างที่เราบอกอ่ะให้มึงไปลอกท่อไปลอกผักตบชวาเนี่ยจะมีประโยชน์กว่าไง ดีกว่ามันนั่งเรียงหน้ากระดานแล้วแต่ละคนนี่ก็ เหนื่อยแล้วรู้ตัวว่าเหนื่อยแล้วก็หน่ายนะ แต่นายไงไอตัวเหี้ยตัวดีก็คือนายมันนั่นแหละ ไอพวกนายพลนายพันท่านทั้งหลายแหละ ไอคอฝอไอพวกชั้นลูกกระจอกมันไม่มีมันไม่มีปัญญาที่จะออกมาเองหรอก นอกจากนายสั่งนะคะแล้วตอนนี้เราก็ กำลังจะเดินทางไปที่ศรีราชานะคะ เราเดินทางไปที่ศรีราชาเมื่อวานนี้ใครไปบ้างเมื่อวานนี้ ไม่ได้ไปนะคะไม่ได้ไปเลยติดตามตลอดเลยนะคะติดตามเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราต้องการรู้ว่า ทิศทางของทางม็อบผู้ชุมนุมที่กระจัดกระจายเนี่ยไปไหนบ้าง เพราะว่ามันมีหลายจุดหลายที่เหลือเกินนะคะแล้วก็แต่ละที่ก็มีโอ้โหหน่วยปราบจลาจลนี่ตึม เพียบไปหมดนะคะ แล้วเราก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าสิ่งที่รัฐบาลเนี่ยกำลังรองรับพวกเราก็คือว่า ต้องการที่จะทำให้เหมือนกับรัฐบาลปราบปรามนะปราบปรามผู้ที่คิดเห็นต่าง ปราบปรามอย่างเดียว ไม่มีคำว่าออมชอมไม่มีคำว่าเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเนอะไอ้รัฐบาลนี้มันพฤติกรรมมันเลวซ้ำซากไง มันซ้ำไปซ้ำมาไอ้พวกเราที่ก็แกงซ้ำซาก เมื่อวานที่แบบไปคือเหนื่อยนะคะเพราะว่ากูแกงหลายจุดมากเลยจากจุดที่คิดว่านะคะจะไปก็ไม่ได้ไป จากจุดที่ใครคิดว่าจะเออจะไม่มีคนอยู่เยอะก็มีคน มหาศาลก็ล้นหลามนะคะจะถือว่าก็ยังน้อยอยู่ในช่วงโควิดแต่ถ้าเผื่อจบโควิดไปนะคะคิดว่าผู้คนหรือความร้อนก็มีส่วนนะ คือความร้อนจริงๆอะเมื่อวานที่ร้อนมากร้อนแบบ ทะลุประหลอดเลยนะคะก็เลยมันมีอุปสรรคมากกับความร้อนแล้วก็เดินทะลุฟ้านะคะก็ได้ มาถึงแล้วมาถึงกรุงมาถึงแถบนะรอบๆชานเมืองแล้วนะคะเราก็เห็นไผ่ดาวดินแล้วนะคะเหลือแต่ฟันนะคะไผ่ดาวดินยิ้มออกมามีแต่ฟันแล้วเพราะว่าตัวดำปิ๊ดปี <laughs> ไผ่กับไม้ตัวดำแล้วคนดำอย่างพวกนี้ก็ดำดูดนะเพราะว่าดำแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเนี่ยธรรมดาสีแบบต้นตำรับนี่ยากมากเลยพวกดำเนี่ยอย่างเราดำอย่างเงี้ยไปเจอแดดมาก็คือดำไปเลย นะคะ ก็น่าเห็นใจนะน่าเห็นใจคนที่โดนจับขังอยู่ตอนนี้นะคะหลายคนที่โดนคดีหนึ่งหนึ่งสองเราถึงบอกว่าต่างประเทศเขาไม่มีแล้วนะไอ้ มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันเป็นมาตราล้าหลังโละ คือเอื้อประโยชน์ให้กับเอ่อผู้ที่แดกเงินภาษีประชาชนหมายถึงสถาบัน ไม่ควรมีแล้วนะไม่ควรไม่ควรที่จะเอามาใช้แล้วอ่ะ ถ้าเผื่อคุณมีทศพิธราชธรรมพอนะ คุณไม่ควรเอามาตรานี้มาใช้มันเหมือนกับว่าเป็นมาตราที่กดหัวประชาชนนะคะไม่ให้พูดไม่ให้แสดงความคิดเห็นในการที่พวกคุณเขาเรียกว่าเห็นแก่ตัวแล้วละเมิดนะละเมิดนะละเมิดทรัพย์สินของประชาชน หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ใช่ค่ะที่บอกว่าอาชีวะจะไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแกงที่ไหนแกงเห็นป่ะคุณทวีศักดิ์ ก็มีที่ราบสิบเอ็ดนะที่พระแกงที่โลตัสนะโลตัสก็มีคนวนรถไปดูนะคะก็คนน้อยนิดปกติที่วันนัดกันก็จะคนเยอะนะคะ ก็เมื่อวานนี้ก็ได้เห็นความหัวปั่นของเจ้าหน้าที่แล้วนะคะก็คิดว่า พวกเราก็คงจะไม่หยุดแค่นี้ก็คงจะมีการร่วมชุมนุมกันในระยะต่อๆไปอีกนะคะเพราะว่า รัฐบาลอย่างกับช่วงนี้เป็นช่วงที่หาเสียงที่นครศรีธรรมราชนะคะนครศรีธรรมราชที่ในเทพไทยนี้ได้โดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองออกไปแล้วก็ตอนนี้ทั้งไอ้ป้อมทั้งไอ้ ไอ้เอ่ออนุทินนะคะทั้งไอ้อะไรอะไอ้ธรรมนัสก็ลงไปที่นั่น คือคนพวกนี้เข้ามาเพื่อที่แสวงแสวงอำนาจและผลประโยชน์เพื่อตัวเองทั้งนั้น ไม่เคย ดูดำดูดีประชาชนเลยว่าตอนนี้อยู่ในช่วงที่มันวิกฤตขนาดไหนบอกให้ประชาชนตั้งการ์ดนะคะบอกว่าประชาชนนี้จะนำสู่โลกของโควิด สิบเก้า มึงไปรวมกลุ่มกันเห็นไอ้ธรรมนัสเห็นใครก็ไม่เห็นมีใครใส่แมสสักคน เห็นไอ้เฮียป้อมก็ไปก็ไม่ใส่แมส สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพวกมึงนี่ คือแสวงหาแต่เขาเรียกว่าฐานอำนาจตัวเอง นะคะ เป็นเป็นอะไรที่ ที่รับไม่ได้แล้วก็คือรับไม่ได้ก็สมควรเลยก็ออกมาไล่ให้เด็กมันด่าพ่อล่อแม่นะคะ ก็ถ้าเผื่อต่อไปนี้ก็จะมีการจัดชุมนุมเรื่อยๆแต่เราไม่รู้ว่าตรงจุดไหนนะคะแล้วก็ถ้าเผื่อสี่แกนนำออกมานะคะคงจะคิดว่าไม่จบแค่นี้นะคะ ก็คือว่าความอึดอัดที่อยู่ในเรือนจำนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่จะเข้าไปอยู่ในนั้นแล้วก็คนจำนวนมากมายที่โดนมาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่หนีออกนอกประเทศที่ไปใช้ชีวิตต่างแดนนะคะเขาก็ไม่หยุดที่จะวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าถ้าเผื่อ พวกพวกเขาพวกมึงดีจริงเขาจะไม่ด่าหรอกใช่ป่ะ โอเคนะคะวันนี้ก็จะเดินทางไปที่ศรีราชา ก็รถตานะวันอาทิตย์มันก็จะเดินทางสะดวกหน่อยแต่ถ้าเผื่อเป็นขาเข้าไม่แน่ขาเข้ากรุงเทพ นะคะแล้ววันนี้ใครไปไหนบ้างก็ ก็คอมเมนต์มาได้นะคะโอเคนะแค่นี้นะคะกรุงเทพร้อนมากนะคะตอนนี้ร้อนมากโอเคนะสวัสดีค่ะ